ช่วงระหว่างทางนะครับ มีงานเซเวอร์เด้งขึ้นมา ไม่ใช่งานเซเวอร์ งานราคาประหยัดทุกคน เอาอีกแล้วนะครับ สามารถรับได้ไหมครับพี่รถกระบะ
อ๋อรับได้ค่ะใส่ได้พอดีเลยค่ะถ้าเป็นรถกระบะ
โอเคอันนี้
เพราะปกติก็ใช้เป็นรถกระบะค่ะ
ไม่เกินยี่สิบนาทีผมไปรับได้ไหมพี่ ผมพอดีผมไปรับอีกงานหนึ่งอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปรับพี่ ครับ เราได้งานเซเวอร์มาเพิ่มทุกคน ราคาประหยัดนะครับผม ได้ในราคา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท อย่าบอกนะว่าอันนี้พี่ อ๋อ แค่นี้เหรอครับ ตกใจ จะไปยังไง โอเค ของนิดเดียว ของแค่แบบนิดเดียวอ่ะ งงเลยอย่างนี้ ออกไหนวะเนี่ย โอเค เก็บเงินปลายทางใช่ไหมพี่ แล้วทุกถ่ายรูปนะครับ ห้ากล่อง เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดใช้งาน
ราคาประหยัด
งานราคาประหยัด อ่า ชื่อเดิมมันมันก็คือเซเวอร์นั่นแหละ หลายๆ
งาน
คนอาจจะยังยัง
เราเราเรียกว่าไงดีเราเรียกว่าไงดีงานประหยัดเฉยๆแล้วกันเนาะ
งานราคาประหยัด งานราคาประหยัดนะครับ
มีสายลุยสายเยอะมีเยอะ
มีเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะหลักๆเลยมันโจทย์ในพวกสายลุยสายละประหยัดนี่แหละ
อ๋อครับ
แล้วก็มีอยู่ข้างใน
ทั้ง ใครที่ดูมานะครับผมมีโฆษณาขึ้นก็อย่ากดข้ามนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมก็อยู่บ้านนะครับ กดได้งานแล้วนะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะครับ ในราคานะครับ กี่บาท เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู สี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ เห็นหรือเปล่าทุกคน สี่ห้าสี่ นะครับ จากกิ่งแก้วไปบางพรมนะครับ เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้านะครับ พร้อมกันเลย เดี๋ยวทุกคน เป็นรถอเนกประสงค์ แต่เราเป็นรถกระบะนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็เป็นญาติเทียม แต่ลูกค้าเหมือนแก้
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโทรจากลาล่ามูฟนะครับพี่
ค่ะ
ผมเป็นรถกระบะครับพี่ ไม่สามารถ อ่า สามารถรับได้ไหมครับพี่ รถกระบะ
อ๋อรับได้ค่ะใส่ได้พอดีเลยค่ะถ้าเป็นรถกระบะ
โอเคอันนี้
เพราะปกติก็ใช้เป็นรถกระบะค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้มี มีคนยกทั้งที่ขึ้นแล้วก็ที่ลงใช่ไหมครับ
อ่าที่ที่ขึ้นน่าจะมีนะคะส่วนที่ลงอันนี้หนูก็เรียกแบบนี้ตลอดน่าจะมีคนที่เป็นช่างหน้างานช่วยยกลงอะค่ะพี่โทรไปเบอร์ที่หนูใส่ใส่ไว้ได้เลยอะค่ะ
โอเคครับพี่
ได้ค่ะส่วนตอนขึ้นมีมีมีช่างที่โชว์รูมเขายกขึ้นอยู่แล้วค่ะ
ได้ครับพี่ เดี๋ยว
ตอนลงยังไงลองแจ้งเขาอีกทีค่ะ
อืม ได้ครับพี่ โอเคครับกำลังไปครับพี่ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ เข้ารับประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ
ได้ครับ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งได้พอดีแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอเคนะครับเราก็ทำการยืนยันกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ยืนยันนี่คือคนเรียกนะครับทุกครั้งก่อนที่เราจะเข้ารับของนะครับแนะนำเลยนะครับให้ติดต่อคนเรียก นะครับสอบถาม นะครับ เบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทาง นะครับ ไปกันเลย let's go ไปทุกคน ระยะทางนะครับ ที่เราจะไปรับของนะจากจุดที่เราอยู่สิบสองกิโลนะครับ อยู่กิ่งแก้วนะครับ ไปกันเลยทุกคน Let's go ทุกคน
รถมา อ๋อรถมาไปออมรถไป
จอดรถอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จะไม่ให้คนอื่นเข้าเลยเหรอก็ไม่แอบซะหน่อย
โอ้โหบางนาระยองพันหนึ่งร้อยเก้าบาท
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ ไปยังทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
โอ้โหเอง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ ไปยังทางคู่ขนานถนน
ถ่ายให้พี่ๆดู
โอ้ทุกคน
บางนาตราด
คนอะไรวะเนี่ยเติมสัก ห้าร้อย ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเนาะ
ครับ
แล้วยกโดยคนขับ เอาไหมแบบนี้
ตอนนี้เราก็จอดเติมน้ำมัน นะครับผม เติมห้าร้อยเลย ทุกคน เอาไว้ใช้
วันนี้จะสรุปให้คนดูได้ดูไหมว่าเติมห้าร้อยได้เท่าไหร่
อ่าคิดว่านะครับ ถ้ามีเวลามากพอนะครับถ้าคลิปมันไม่ยาวผมทำให้ เดี๋ยวผม ต้องสแกนเงินนะครับ ทุกคน มีกระเป๋าด้วยทุกคนกระเป๋าใหม่กระเป๋าใหม่ ยังนำเสนอมากเลยกระเป๋าใหม่ครับ นะครับ เดี๋ยวผม ต้องใช้บูกราดนะครับในการเก็บแต้มด้วย สแกนนะครับพี่
สแกนจ่าย
ครับผม สแกนนะครับผมทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมลืมบอกไปนะครับ ใครที่ดูมานะครับผมมีโฆษณาขึ้นก็อย่ากดข้ามนะครับ
อ๋อ
สวยครับ อ่ะเคย
เลยได้อ่านเลยปราเกียงเลยเนี่ยเลย ว่า
โอเคโอนแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวรอสะสมใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับ
ไม่เสร็จ
ได้เสร็จ ครับไม่เป็นไรครับพี่
อ้าว เอาไหม
เอาก็เอามาพี่ให้นึกว่าครับผม
ขอบคุณครับ
นึกว่าใบเสร็จเอาไหม นึกว่าถามผม ใบเสร็จโอเคทุกคนเห็นนะ ดูของพี่เขา ขนอะไรเยอะแยะมากทุกคนเห็นปะ
ทุ่งสองห้องผ่านปะ
เอาดิ
อีกห้าสิบ
จตุจักร
เอาดิ
เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
กดดิ ขอให้ได้ ขอให้ได้
ไม่ได้ด้วยว่ะ
เอาเรื่องทุกคน เรามีงานเดี๋ยวเราไปรับเจ้านี้ก่อนแล้วกันไหนอยู่ตรงไหนขอดูก่อนเลย ทุกคนเรามีงานระหว่างทาง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
จอดแป๊บหนึ่ง โชคดีมากทุกคน
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราดอีก แปดร้อย เมตร
มันอันนี้ส่งแบบประหยัดนะ
เออขอดูก่อน
อันนี้ไม่รีบงานเนี้ย
จะได้ไม่ต้องแวะไปแวะมาถ้ามันอยู่ไกลๆไง รถอะไรขอดูกันนะ เรามีงานเซเวอร์นะครับ มีค่ายกด้วย นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ สักครู่เด้อทุกคน ขอดูก่อน
รถอะไรน่ะ
รถห้าประตู เอาเรื่องทุกคนเรามีงานพ่วงวะ ขอดูก่อนว่าจุดอยู่ที่ไหน
ถามเขาก่อนว่ารถกระบะไปได้หรือเปล่า
อ๋ออยู่ซอยข้างหน้านี่เอง เดี๋ยวเราเข้ามารับแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าก่อน เราโทรหาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ โทรหางานเซิร์ฟเวอร์นะราคาดีด้วยเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีว่าราคาเท่าไหร่ ทำไมพี่เขามารับสายเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีผมอ่า เป็นลาล่ามูฟนะพี่รับงานที่พี่บุ๊กงานครับผม
ค่ะ
เป็นรถกระบะสี่ประตูรับได้ไหมครับพี่
รับได้ค่ะพี่แต่ว่าไม่เปียกฝนนะคะมันเป็นอุปกรณ์ไอทีค่ะมันเป็น ยู พี เอส
เยอะเยอะเยอะไหมครับพี่มันสามารถเข้าข้างในได้ไหมครับ
เข้าได้สิบกล่องเข้าได้อยู่ค่ะพี่
โอเคงั้นโอเคครับเดี๋ยว อันนี้เป็นงานเซเวอร์ใช่ไหมครับใช่ไหมครับอันนี้ไม่รีบใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะพี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมอีกสักประมาณ
พี่ต่อปลายทางได้เลย
ไม่เกินยี่สิบนาทีผมไปรับได้นะพี่ผมพอดีผมไปรับอีกงานหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมเข้าไปรับพี่
ได้ค่ะได้ค่ะพอดีบริษัทปิดบ่ายโมง
ครับ โอเคทันครับพี่โอเค
อ๋อ
ได้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคทุกคนเราได้งานเซเวอร์มาเพิ่มทุกคน ราคาประหยัดนะครับผมได้ในราคาสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท นะครับผมไปจตุจักรนะทุกคน เป็นงานเซเวอร์นะทุกคน ไม่ยากทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งอะไรให้มันเรียบร้อยค่อยไป เจ้านี้เราพ่วงไว้นะครับ โอเคเยี่ยมสุดยอดนะครับเราไว้ข้างในแล้วก็อีกงานแรกที่เรารับมาเราไว้ข้างนอกนะครับ
เราไปรับงานแรกงานแรกก่อน
เราไปรับงานแรกก่อนแล้วกันงานแรก
งานแรกนะสิบเอ็ดโมงเนี่ยยังไม่ไปเลย
สิบเอ็ดโมงเรียนละ จะไม่เป็นไร หลังสิบเอ็ดโมงมันลูกค้าเขาไม่ได้อะไรหรอกเขาว่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
เขาอาจจะแบบ พร้อมสิบเอ็ดโมง งานเยอะมากทุกคน เที่ยวนี้ก็ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนี่นะครับ
อันนี้บอกเล่าหรือขิง
แต่อาจจะแต่อาจจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าก็อาจจะต้องแบบ มันนิดนึงอะครับอาจจะต้อง กระโดดนิดนึงแต่ไม่เป็นไร มันคือทางผ่านเราไง นะครับ เป็นงานเซิร์ฟเวอร์นะอีกงานงานที่สองนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรหาลูกค้านะครับโอ้โห
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ผมมารับของอ่ะพี่ใช่ตรงไอโชว์รูมย่าเทียมไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมกำลัง
พี่วนเข้าไปข้างในเลยนะคะ ของอยู่ข้างใน
โอเคครับครับครับ โอเคครับทุกคนใช่แล้วถูกต้องแล้ว นี่เลยครับ พอดีผมเข้าตาม จี พี เอส ไงท่านบอกให้เลี้ยวไง
เทิร์นได้ปะ
ขอดูก่อนขอดูก่อน
ได้อยู่แหละ
เปิดมันเดี๋ยวนะดูก่อนไปดู โอ้ไปไงวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าอันนี้พี่ อ๋อ แค่นี้เหรอครับ ตกใจจะไปยังไง อันนี้
คุณนพพรนะคะ
ครับพี่ถูกต้องครับ
คนเล็กคน
วันเล็กผมเข้าใจด้วยอันนี้ตกใจ ครับพี่ ต้องเซ็นอะไรไหมครับ
เดี๋ยวนะ อืม เป็นนี่ค่ะ
ได้ครับพี่ นี่ยี่สิบแปดนะครับพี่
อันนี้ยี่สิบแปดค่ะ ทำไมทำไมมันดู
ไงบ้างพี่มา
อนุญาตถ่ายรูป
ได้พี่
สองชิ้นค่ะ
แค่นี้
มีแค่นี้
ตกใจอันนี้ก็โอ้เอาไงดีวะ โอเค แสงไหนเนี่ย
อันนั้นมันจะไอ้ขวดตรงนั้นมันจะ ไอ้นั่นง่ายไหมน่ะขวดขวดน้ำยาน่ะ
จะดูก่อน
อันนี้ใบเสร็จจะให้
ได้พี่
นะคะ
ได้ครับมาทางนั้นเลย
ถือไว้ข้างล่างได้ไหม มันมีน้ำยานี้อยู่ด้วยเนี่ย
ได้ได้
เดี๋ยวให้เขาประคองให้
เอาอันนี้แหละ โอเค แค่นี้นะครับพี่ ครับขอบคุณครับ มันคืออะไรทุกคน
ทุกคนเห็นอย่างที่เราเห็นไหมรถอเนกประสงค์นะ
รถอเนกประสงค์แต่
แต่งานงานเก๋ง
ของ
ของของใส่รถเก๋ง
ของแบบ นิดเดียวทุกคนของนิดเดียวแต่รถอเนกประสงค์
เฮ้แล้วเท่านี้
ของนิดเดียวของแค่แบบนิดเดียวอ่ะ งงเลยอย่างนี้ ออกไหนวะเนี่ย
ออก
ออกวนซ้ายเหรอ
ออกไม่ได้ไม่ได้ออกที่เดิม
พี่พี่ครับ
ออกที่เดิมใช่ไหม
ครับผม ไป ทุกคน
ตกใจมากคิดว่าจะเป็นหญ้าเทียมแบบอันยาวใหญ่นะ
ใช่
ที่ไหนได้
นิดเดียวทุกคน อย่างนี้ก็
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบสิครับ เฮ้ยเอาว่ะ เอาเรื่องทุกคนแค่นั้นแหละ มีใครดวงดีเท่าผมไหม แค่นั้นแหละเอาเป็นดวงล้วนๆครับ ง่ายมากผมก็อุตส่าห์แบบ ถามอย่างดีอย่างดีใส่ได้หรือเปล่า
เตรียมเตรียมยกเต็มที่เลยนะน่ะ
รถอเนก เราจะมองว่าแบบ เอาไหน
ไปสิเขาเปิดให้อยู่มันเป็นระบบค้าง
ชิลเกินทุกคน
เหม็น เหม็นกาวอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปรับอีกหนึ่งงานนะครับ Let's go ตอนนี้ผมก็มาถึง จุดรับของที่เป็นงานราคาประหยัดแล้วนะครับ
เขาหมายเหตุมาเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเรา
ติดต่อคุณแขกเขาว่าเงี้ย
เดี๋ยวเราไปรับของไปติดต่อพี่เขา
บริษัทไซเทมคอร์ปอเรชั่นจำกัด
เออ เดี๋ยวไปคุยเอง Let's go สวัสดีครับพี่
รับบริษัทอะไร
อ่าไซเทียมคอร์ปอเรชั่น
ใส่เส้นใช่ไหมโอเค
ตรงไหน
ต้นทางปลายทาง
อ่า เก็บต้นทางไปทางไม่ไม่มีบอกนะพี่
อ๋อเหรอ มีคนเรียกเนี่ยครับ
ต้อง
ค่าตัว
ต้อง โทรหาเขาใช่ไหมใส่ข้างในได้แค่นี้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
สบาย เดี๋ยวผมยกเอง
เปิดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันเปียกของเขาเปิดประตูเขาก่อน
ได้ได้ได้โอเค
ออกอีกกล่องนึง โอเคแล้วครับ
โอเคเก็บเงินปลายทางใช่ไหมพี่
ลองลอง
แล้วทุก
เช็คในระบบดู ถ้า ต้นทางก็ให้เลขที่บัญชีคนที่เรียกเลย เลขที่บัญชี
ได้พี่ครับครับ อันนี้อันนี้
เก็บเก็บต้นทาง
ฮะ
เก็บต้นทาง
เขาบอกเหรอ
อืมเก็บเงินสดเขาเนี่ยใช่ป่ะ เก็บเงินสดที่เนี่ย
โอเค
ได้อีกแล้วเนี่ยพ้น
อันนี้อันนี้วางเหมือนเดิมเลย
เด็กถ่ายรูปยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอา
เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปนะครับ ต้องเอานี้ออกก่อน
อืม
ถ่ายรูปนะครับ ห้ากล่องเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดใช้งาน ยืนยันการรับ ของนะครับ โอเค หลังจากที่เรา ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เป็นงานเซเบอร์นะครับ ของทั้งหมดห้ากล่องนะครับ เราสามารถ อ่าเขาเรียกว่าสามารถรับงานเซเวอร์เออไม่ใช่เซเวอร์
ราคาประหยัด
งานราคาประหยัดอ่าชื่อเดิมมันมันก็คือเซเวอร์นั่นแหละหลายๆ
งาน
คนอาจจะยังยัง
เราเราเรียกว่าไงดีเราเรียกว่าไงดีการประหยัดเฉยๆแล้วกันนะ
งานราคาประหยัดงานราคาประหยัดนะครับงานการกุศลนะครับแต่เราทำงานการกุศลให้มันได้กำไรนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ก็จะไปงานที่ส่งก่อนนะครับส่งทันทีก่อนเผื่อระหว่างทางนะครับ อ่าเผื่อระหว่างทางที่เราไปส่งของที่งานอ่า งานปกตินะครับมีงานอ่ามีงานเซเวอร์เด้งขึ้นมา แล้วก็มีโอกาส
คนที่เคยคุย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
เราก็มีโอกาสที่จะแบบ รับงาน ราคาประหยัดเพิ่ม
อ๋อ
อีก
ได้อีก
ถ้าเป็นคนนี้
หนึ่งร้อยเมตร กลับรถ
ถ้าเป็นคนนี้ก็คือ
กลับรถ
นะครับ
เดี๋ยวจบงานแล้วเขาโอนให้ไง คนเนี้ยคนเดิมเลยตัวเอง
เดี๋ยวนะ
คนเรียกอ่ะ
กลับรถกัน รถอะไรทำไมคันเล็กจังโอ้โหมา <laughs> ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูนะครับจะชื่นชอบนะครับการนำเสนอในรูปแบบอ้ายจ๊อดคนขอนแก่น
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดคลองปลัด
การขับรถ การวิ่งงานลาล่ามูฟนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูเป็นช่วงๆแล้วกัน จุดไหนที่มันน่าสนใจนะครับทุกคนก็ลองเอาไปดูเอาไปเป็นแบบอย่างหรือคิดว่ามันไม่ถูกไม่ควรก็ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันครับผม ทุกคนมาอีกรอบแล้วครับ ช่วงระหว่างทางนะครับ มีงานเซเวอร์เด้งขึ้นมา ไม่ใช่งานเซเวอร์งานราคาประหยัดทุกคน เอาอีกแล้วนะครับ เป็นงานราคาประหยัดนะครับ ในราคาเท่าไหร่
เอ่อสามร้อยเก้าสิบสองบาททุกคน
โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นล้อยางอะไรเงี้ย
ห่างจากเราห้านาทีเองทางผ่านนะต้นทางทางผ่านทุกคน
เออ ทางผ่านด้วย เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันดีกว่าทุกคน
ต้นทางทางผ่านเนี่ยตัวเอง
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้า
ห้านาทีเอง
อ่าโอเค
สู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
เดี๋ยวเราไปดูกันว่างานเซเวอร์งานนี้นะครับ ราคาประหยัดเซเวอร์เราชอบพูดเซเวอร์เซเวอร์แม่งเถอะ
แต่ประหยัดแต่ตัวเองพูดพูดแบบประหยัดแต่ก็ถึงบอกว่าง่ายสุดตัวเองก็คือประหยัด
แบบประหยัด งานแบบประหยัดนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
โอเค ประมาณกี่นาทีนะ
ห้านาที
ประมาณห้านาทีนะครับทุกคน
อยู่ติดถนนใหญ่นี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปไป เราไม่ต้องโทรเราผ่านอยู่แล้วแล้วเราไปเลย นะครับ แต่ตามหลักต้องโทรแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ ของเราขอไปดูของด้วย
แต่ว่าน่าจะไปได้แหละเพราะว่าเพราะว่า
เขาเรียกว่ารถอะไร
รถห้าประตู
ดูด้วย ขอดูก่อนแล้วกัน เราเคลียร์ได้แล้วแหละ Let's go ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดที่สามแล้วกัน งานจุดที่สามเป็นงานราคาประหยัดทุกคน โหเที่ยวนี้ครับ คิดว่าจะจะรับงานแบบสามงานในเที่ยวเดียว โอ้ทีเด็ดจริงๆอ๋อข้างในดีกว่า ฝนตกยุ่ง
ได้อยู่
ได้ไปข้างในอ่ะ
ไปข้างหลังก็ได้
เหรอ
เออก็คุยกับพี่เขาสิ
อ๋ออ๋อล้อแม็กอ๋อ นึกว่าล้อแม็ก
ไม่ใช่ล้อแม็กยาง
อ๋อ โอเค
ไอ้หนู อ่ะ
โอเคพี่ โอ้ อันนี้คู่เท่าไหร่นะพี่ หมดชุดอะ
อันนี้มัน
ถ้าถ้าแบบนี้มีไหมพี่ ของผมอะ
ได้อะ
มีสายลุยขายเยอะมีเยอะ
มีเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะหลักๆเลยปกติเราขายกันพวกสายลุยกับยางป้ายแดงนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ที่ที่มี แล้วก็มีอยู่ข้างใน
ทั้ง
เขาดูรถให้
ไม่กิ้งนะพี่
ไม่ไม่ไม่
หนักแล้วนะ ยัน อันนี้เก็บเงินที่ใครนะพี่
เก็บปลายทางครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ ครับ
ขอดูรถให้
โอเคโอเคไปเดินไปบวกเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ถอย
พอแล้วพ่วงสามงาน
เรียบร้อยทุกคน
ถ่ายรูปเรียบร้อยปะ
เรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยว่า
หวานเจี๊ยบ
เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกเอาจริงเอาจริงนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมรับงานที่แบบพ่วงมาก พ่วงแบบ สามงานอะนะครับ
แล้วต้นทางคือแบบจึ๊ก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 อย่างนี้เลยนะต้นทางอ่ะ คือมัน
ขึ้นขึ้นแมปให้หน่อย
ฮะ อ๋อ
แมป
ไปไหนนะ
ไปที่นั่นแหละ
บางพรมก่อนเนาะ
ใช่
เป็นงานที่แบบไม่เคยได้ในละแวกบ้านอะเอาง่ายๆเลยดีกว่า
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลขสามสี่
ละแวกบ้านที่จะได้อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีเนาะ
แล้วตัดเข้าไป
อืม
มีวันนี้วันแรกเลยนะ
ยังถนนหมายเลขสามสี่
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่ได้งานพ่วงแถวบ้าน สามงาน
ราคาดีด้วยนะทุกคน
ขับต่อไป
ใช่
ไม่ใช่
บนถนน
ใช่
ราคาสองสาม
หมายเลขสาม
ไม่ใช่ราคา
ร้อย
สี่สาม
ร้อยสองร้อยนะ
สามสามอัพนะ
สามอัพหมดเลยนะสี่งานเนี้ยไอ้สามงานเนี้ย
ผมบอกเลยว่า อืมของแท้ผมบอกเลยว่า
สุดยอดจริง
ง่ายด้วยนะรับง่ายรับง่ายทุกเจ้าด้วย
รับง่ายรับง่ายแล้วปริมาณงานปริมาณงานที่เราไปรับอ่ะ
อืม
มันพอดีกับรถเราพอดีเลยอ่ะ
รับอีกได้อีกนะเนี่ยเอาจริงอ่ะ
ใช่ รับ
แต่พอแล้วทุกคนแค่นี้ก็ เดี๋ยวไม่ทันละ เที่ยวเดียวคุ้มจัดอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละ
ดูดูดูจากรอยยิ้มเขาสิทุกคน
ฟันขาวๆเหลืองไปเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบ